สวัสดีครับพบกับสุรการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เอาแล้วไงลิเวอร์พูลอาจได้อิซักซัมเมอร์นี้นะฮะแม้นิวคาสเซิลตั้งค่าตัวสุดโหดเอาแล้วไงเพื่อปัจจัยลิเวอร์พูลอาจได้อิซักเสริมคมซัมเมอร์นี้แม้นิวคาสเซิลตั้งค่าตัวมหาโหด เดอะไทม์นะครับสื่อชั้นนำของเกาะอังกฤษรายงานมาว่าลิเวอร์พูลจากฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษต้องการคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิซักดาวยิงทีมชาติสวีเดนของนิวคาสเซิลทีมคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาเสริมทัพอย่างจริงจังในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้อเล็กซานเดอร์อิซักกลายเป็นที่ต้องการของยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปนะครับหลังจากระเบิดฟอร์มร้อนแรงกับนิวคาสเซิลในฤดูกาลนี้กดไปถึง ยี่สิบเอ็ด ประตูกับอีก ห้า เซตจากการลงเล่นรวมทุกรายการ สามสิบ เกมล่าสุดเดอะไทม์ระบุว่าลิเวอร์พูลเพิ่มความสนใจอเล็กซานเดอร์อิซักมากขึ้นและพร้อมเดินหน้าจริงจังในช่วงซัมเมอร์นี้ท่ามกลางกระแสข่าวว่ามีแผนยกเครื่องแนวรุกแม้ว่าจะมีอาร์เซนอลที่อยากจะได้ตัวเช่นกันแต่หงแดงน่าจะมีแรงดึงดูดให้ย้ายมาร่วมงานกันมากกว่าแต่นี่นิวคาสเซิลไม่ต้องการขายอเล็กซานเดอร์อิซักออกไปหลังจากตั้งค่าตัวไว้สูงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ราว หกพันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาทเพื่อการท่าบรรดาทีมที่อยากจะได้ตัวและกำลังหาทางเจรจามอบสัญญาใหม่ให้โดยสัญญาฉบับปัจจุบันนั้นก็ยังมีอยู่จนถึงเดือนมิถุนายนถึงปี สองพันยี่สิบแปด อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลยังมีโอกาสได้อิซักเช่นเดียวกันหากเจ้าตัวปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่จากนิวคาสเซิลซึ่งตอนนี้หัวหอกทีมชาติสวีเดนได้รับค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือ ห้าจุดหนึ่งหก ล้านบาทยังเป็นรองบรูโน่ กิมาไรส์ซึ่งรับมากที่สุดภายในทีมสัปดาห์ละ หนึ่งแสนหกหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือ หกจุดแปดแปด ล้านบาทนะฮะ ระวังอิซักฟานไดเตือนลิเวอร์พูลดวลนิวคาสเซิลนัดชิงไม่ธรรมดา นัดชิงงานยาก เวอร์จิล ฟานไดค์ประกันหลังจอมแกร่งของลิเวอร์พูลและแข้งหงแดงต้องระวังนิวคาสเซิลให้ดีเพราะเกมนัดชิงคาราบาวคัพแตกต่างจากเกมลีกแถมคู่แข่งได้อเล็กซานเดอร์อิซักคืนทัพ เวอร์จิล ฟานไดค์นะครับเซนเตอร์แบ็กกัปตันทีมลิเวอร์พูลกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมกับการดวลกับนิวคาสเซิลในศึกคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศว่าไม่ใช่เรื่องง่ายแม้ทัพหงแดงเพิ่งจะคว่ำสาลิกาดงในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงกลางสัปดาห์ก็ตามลิเวอร์พูลขยายผลงานไร้พ่ายได้อย่างต่อเนื่องเป็นเกมที่ สิบเจ็ด หลังบุกไปทุบนิวคาสเซิล สองศูนย์ อย่างไรก็ตามฟันไดมองว่าแมตช์ดังกล่าวจะแตกต่างกับเกมที่เวมบลีย์สเตเดียมในวันที่ สิบหก มีนาคมนี้แน่เนื่องจากแมตช์ชิงถ้วยใบเล็กเมืองผู้ดีเดอะแม็กพายจะได้อเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าคุกันกลับคืนสู่ทีม ฟันไดกล่าวยกย่องหัวหอกทีมชาติสวีเดนซึ่งซัดไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด ประตูให้กับนิวคาสเซิลในฤดูกาลนี้แถมยังซัดใส่เดอะเรดสามลูกจาก ห้า เกมที่ดวลกันว่าเกมนัดชิงมันแตกต่างกันเสมอแล้วเราต้องระมัดระวังเขาให้มากๆตอนที่พวกเขาครองเกมเรารู้ว่าอิซักเป็นกองหน้าที่เล่นได้เข้าฟอร์มที่สุดในโลกในเวลานี้ ดังนั้นคุณก็รู้ว่าเมื่อเขากลับมามันจะทำให้พวกเขามีขวัญและกำลังใจยิ่งขึ้นแต่ฟังนะเกมนัดชิงก็คือนัดชิงและทุกคนอยากจะลงเล่นและโชว์ฟอร์มให้ดีในเกมนี้เมื่อถึงเวลาเราจะเตรียมตัวให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้กับงานที่เราเตรียมตัวมาตลอดในเวลานี้สำหรับอะไรก็ตามที่อาจเกิดขึ้นเราจะงัดฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดออกมาแต่แน่นอนว่าเรารู้ว่ามันคงจะเป็นเกมที่ยากลำบากที่สนามเวมบรีประกาศหลังชาวดัตระบุทิ้งท้าย เผยคำอำลาสุดซึ้งเจอร์เก้นคล็อปกล่าวกับคุณนักข่าวก่อนอำลาลิเวอร์พูล ผมรู้สึกสงบสุขเมื่ออยู่กับพวกคุณกุนซือชาวเยอรมันกล่าวติดตลก สารคดี Double to Believe Liverpool เอฟ ซี Klopp Era ที่เปิดเผยแพร่ทาง Amazon Prime Video ได้เปิดเผยเบื้องหลังช่วงเวลาสุดท้ายของเจอร์เก้นคล็อปกับลิเวอร์พูลก่อนที่เขาจะอำลาทีมไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหนึ่งในโมเมนต์ที่น่าประทับใจคือสุนทรพจน์อำลาของเจอร์เก้นคล็อปที่เขากล่าวกลับนักข่าวที่มาร่วมงานแถลงข่าวก่อนเกมสุดท้ายของเขากับวูล์ฟแฮมป์ตันที่สนามซ้อม แอคซ่า Training Center เจอร์เก้นคล็อปขึ้นชื่อเรื่องของบุคลิกที่เป็นกันเองแต่บางครั้งก็ดุใส่สื่อได้กล่าวขอขอบคุณนักข่าวทุกคนหลังจากให้ทีมงานปิดกล้องโดยกล่าวว่าผมอยากจะขอขอบคุณในโลกที่บ้าคลั่งซึ่งผมไม่เคยเข้าใจอย่างถ่องแท้เราถูกนำมารวมกันในสถานการณ์ที่แปลกประหลาดจริงๆ คุณอยากรู้ในสิ่งที่ผมไม่อยากบอกหรือบอกไม่ได้แต่สิ่งที่ดีคือถ้ามองย้อนกลับไปผมจำปัญหาที่เราอาจเคยมีไม่ได้ด้วยซ้ำผมจำไม่ได้ผมรู้สึกสงบเมื่ออยู่กับผู้คนเจอร์เก้นคล็อปกล่าวติดตลกพร้อมเสริมว่าถ้าเป็นการประชุมกับกรรมการผมคงพูดแบบนี้ไม่ได้ว่าแต่พวกเขาไม่เคยขอให้ผมไปประชุมเลยนะ ตอนนี้ผมเอาเท้าจุ่มทรายและดูอยู่ห่างๆขอบคุณมากยินดีที่ได้รู้จัก นอกจากนี้เจอร์เก้นคล็อปยังมอบแชมเปญให้กับนักข่าวที่เข้ามาร่วมงานเป็นของขวัญขณะที่นักข่าวก็มอบภาพวาดเป็นที่ระลึกให้กับเขาเช่นกัน สุนทรพจน์ของการกระทำของเจอร์เก้นคล็อปแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจในมนุษย์ของเขาโดยไม่ยึดติดกับขนบของวงการฟุตบอลสมัยใหม่ ในสารคดียังเปิดเผยด้วยว่าเจอร์เก้นคล็อปมอบเสื้อลิเวอร์พูลพร้อมกับข้อความนอนวันให้กับพนักงานทุกคนที่สนามซ้อม แอคซ่า Training Center เพื่อแสดงความขอบคุณอย่างทั่วถึงนะครับ Double to Believe สารคดียุคเจอร์เก้นคล็อปแห่งลิเวอร์พูลจากความสงสัยสู่ศรัทธา บันทึกเก้าปีแห่งความสำเร็จและการเปลี่ยนแปลงสโมสรลิเวอร์พูล สารคดี Double to Believe Liverpool เอฟ ซี Klopp Era พาเราย้อนไปเก้าปีแห่งการคุมทีมของลิเวอร์พูลในยุคของเจอร์เก้นคล็อปกุนซือชาวเยอรมันที่เข้ามาปลุกชีพหงแดงให้กลับมาพังงาดอีกครั้ง จากวันที่เต็มไปด้วยความสงสัย เจอร์เก้นคล็อปค่อยๆพิสูจน์ตัวเองด้วยความหลงไหลในบุคลิก และเป็นเอกลักษณ์ โดยพาทีมก้าวข้ามความล้มเหลวที่เคียฟสู่ชัยชนะอันยิ่งใหญ่ที่มาดริด สารคดีไม่ได้โฟกัสแค่ความสำเร็จในสนามแต่ยังเผยเห็นเบื้องหลังการทำงานของเจอร์เก้นคล็อปความสัมพันธ์กับลูกทีมและแฟนบอลรวมถึงการปลูกฝังเยาวชนสู่ทีมชุดใหญ่เช่นฮาวิเลียต เคอร์ติสโจนและเจเดนแดน นอกจากนี้ก็ยังมีบทสัมภาษณ์พิเศษจากเป๊ป กูร์ดิโอลากุนซือแมนซิตี้ที่กล่าวถึงความยอดเยี่ยมของเจอร์เก้นคล็อปและลิเวอร์พูลในฤดูกาล สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า ที่คว้า เก้าสิบเจ็ด คะแนน แต่พลาดแชมป์พรีเมียร์ลีก จุดเด่นของสารคดีคือช่วงท้ายที่เผยให้เห็นบรรยากาศอันซาบซึ้งในวันอำลาตำแหน่งของเจอร์เก้นคล็อปที่แอนฟิลด์ซึ่งเต็มไปด้วยน้ำตาและรอยยิ้ม แม้ Double to Believe อาจจะไม่ใช่สารคดีเบื้องหลังแบบเจาะลึกอย่างที่แฟนๆคาดหวัง แต่ก็คุ้มค่าแก่การรับชมสำหรับผู้ที่อยากร่วมรำลึกถึงยุคเจอร์เก้นคล็อปสมัยอันรุ่งโรจน์ของลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ